ที่มาของอังกะลุง อังกะลุงเป็นเครื่องดนตรีไทยชนิดหนึ่ง ทำด้วยไม้ไผ่ จัดอยู่ในประเภทเครื่องตี ลักษณะนามของอังกะลุงเรียกว่าตับ เพราะมีกระบอกเรียงกันเป็นแถว มีสามกระบอก จึงเรียกนามลักษณะของการแขวนเรียงกันเป็นตับ เดิมเป็นเครื่องดนตรีพื้นเมืองของอินโดนีเซียในหมู่เกาะชวา เดิมเรียกว่าประเทศชวา เข้ามาสู่ประเทศไทยได้อย่างไรนั้น มีหลักฐานพอที่จะสรุปได้คือ จากบันทึกของหลวงประดิษฐ์ไพเราะ หรืออีกชื่อหนึ่งเรียกว่า สอนศิลปบรรเลง ในบันทึกเขียนไว้ว่า ท่านได้ตามเสด็จสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระยานุพันธ์วงศ์วรเดช ประพาสชวา ครั้งนั้นได้นำขลุ่ยงาติดตัวไปด้วย เมื่อพระองค์ถึงสถานที่ใด ประชาชนก็จะนำดนตรีมาถวายการต้อนรับจนถึงตำบลบาเดเออ มีวงดนตรีต่างๆ มาบรรเลงถวายหลายวง ซึ่งมีวงดนตรีวงหนึ่งแตกต่างไปจากวงดนตรีอื่นๆ เพราะทำด้วยไม้ไผ่ ถือคนละเสียง วิธีการบรรเลง ใช้มือหนึ่งถือ อีกมือหนึ่งไกว ไพเราะน่าฟังมาก หลวงประดิษฐ์ไพเราะจึงนำขลุ่ยไปลองไล่เสียงและสามารถเล่นดนตรีของชวาได้เป็นที่แปลกใจของชาวชวายิ่งนัก วงดนตรีนี้ทางชวาเรียกว่า อังคุลุง ครั้งนั้นหลวงประดิษฐ์ไพเราะได้จำเพลงชวามาหลายเพลง บางเพลงจำชื่อได้บ้าง ไม่ได้บ้าง ก็เรียกตามสถานที่ที่ผ่านไปมา ครั้งกลับเมืองไทย ประเทศชวาได้ถวายอังกะลุงให้กับสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระยาภาณุพันธุ์วงศ์วรเดช เป็นจำนวนสองชุด พระองค์ได้มอบให้หลวงประดิษฐ์ไพเราะเป็นผู้รักษา หลวงประดิษฐ์ไพเราะนำมาฝึกให้กับนักดนตรีในวังบูรพาภิรมย์ อังกะลุงในสมัยนั้นมีห้าเสียงคือ โด เร มี ซอล ลา ทำให้บรรเลงเพลงได้ไม่ครบทุกเพลง ดังนั้นหลวงประดิษฐ์ไพเราะจึงมอบให้ครูเอื้อน ซึ่งมีช่างทำอังกะลุงชื่อนายชุ่ม ไปทำเพิ่มเป็นครั้งแรกคือ เพิ่มเสียงฟากับเสียงที และเพิ่มกระบอกเล็กอีกหนึ่งกระบอก เดิมมีสองกระบอกคือ กระบอกใหญ่และกระบอกกลาง รวมตับหนึ่งมีสามกระบอก ต่อไปนะคะ จะเล่าถึงตำนานเรื่องเล่าของอังกะลุง กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีชายสองพี่น้องกำพร้าบิดามารดา อาศัยอยู่ในป่าลึก ชายทั้งสองเป็นผู้ที่มีจิตใจเมตตากรุณาต่อสัตว์ทั้งหลาย ไม่เคยทำร้ายสัตว์เลย เขาทั้งสองคอยช่วยเหลือสัตว์ที่ตกทุกข์ได้ยาก เสมอหนึ่งเป็นเพื่อนเสมอมา สองพี่น้องเป็นผู้ที่มีพรสวรรค์ทางด้านดนตรี ชอบร้องเพลงสนุกสนาน ผสมผสานกันระหว่างพี่น้องอยู่ในป่าลึก ต่อมามีกษัตริย์พระองค์หนึ่ง ได้เสด็จออกล่าสัตว์ในป่าที่สองพี่น้องนี้อาศัยอยู่ ทหารที่ตามเสด็จได้ต้อนฝูงสัตว์ให้พระราชาทรงยิงด้วยธนู ทำให้สัตว์ทั้งหลายล้มตายเป็นจำนวนมาก ถึงแม้ว่าจะนำสัตว์เหล่านั้นมารับประทานกันครบทุกคนแล้ว ก็ยังเหลือทิ้งขว้างทั่วบริเวณป่า ทำให้สองพี่น้องรู้สึกเศร้าสลดใจในชีวิตสัตว์เหล่านั้นเป็นอย่างยิ่ง ตกค่ำพ้นยามสามพระจันทร์เต็มดวง สองพี่น้องได้ร้องเพลงบรรยายถึงชีวิตสัตว์ผู้ยากต้องลำเค็ญล้มตายเป็นจำนวนมาก ที่เหลือต้องพลัดพรากจากพ่อแม่ พระราชากำลังบรรทมอยู่ในเพิงผาตามป่า ให้ได้ทรงสดับเสียงเพลงไพเราะ รู้สึกพระองค์ให้มีพระทัยเมตตาต่อสัตว์ เศร้าสลดพระราชหฤทัยยิ่งนัก จึงรับสั่งให้ทหารพาตัวสองพี่น้องมาเข้าเฝ้า พระราชาได้พระราชทานเสื้อผ้าแพรพรรณ ครั้งนี้เองพี่น้องสองหนุ่มน้อยชาวป่าจึงมีโอกาสได้สวมใส่ผ้าโสร่งลายสวยงาม แต่งตัวเป็นครั้งแรกในชีวิต ครั้นพระราชาเสด็จกลับเมือง จึงให้สองพี่น้องตามเสด็จไปในเมืองด้วย ท่ามกลางความอาลัยของหมู่สัตว์ทั้งหลาย เพราะเมื่อขาดสองพี่น้องแล้ว ในป่าก็จะไม่มีเสียงเพลงอันไพเราะอีก สองพี่น้องได้เข้าไปอยู่ในพระราชวังของพระราชา ทำหน้าที่ขับร้องเพลง เวลาพระราชาเสด็จลงประพาสสวน ทำให้พระราชาไม่เสด็จออกล่าสัตว์อีก เพราะทรงติดเสียงเพลงของสองพี่น้อง เสนาข้าราชบริพารทั้งหลายก็พลอยติดเสียงเพลงไปด้วย เหตุนี้เองทำให้สตรีฝ่ายในและแม่เมืองพลอยขุ่นเคืองใจเป็นอย่างมาก เพราะพระราชาไม่เสด็จคืนประพาสราชมณเฑียรจนกว่าจะฟ้าสาง เอาแต่ลุ่มหลงเสียงดนตรีของพี่น้องชาวป่า จึงออกอุบายให้นางสนมนำอาหารเครื่องดื่มโอชารสเจือปนด้วยยาพิษร้ายแรงมาบริการแก่สองพี่น้อง ทั้งสองเมื่อดื่มเข้าไปแล้วก็เกิดอาการมึนเมาเจ็บป่วย พระราชาทรงวิตกยิ่งนัก จึงให้ทหารไปพาหมอหลวงมารักษา แต่อาการก็ไม่ดีขึ้น หนุ่มน้อยทั้งสองขอพระราชทานกลับไปยังป่าที่เคยอาศัยอยู่ พระราชาก็ทรงอนุญาต แต่ยังเดินทางไปไม่ถึงป่าลึก พียงชายป่าชายเมือง ชายทั้งสองก็ถึงแก่ชีวิตเสียก่อน เป็นที่สลดใจของพระราชา ก่อนตายสองพี่น้องได้ตั้งสัจจะอธิษฐานว่า ตั้งแต่น้อยจนเติบใหญ่มิได้ทำบาปกรรมอันใดเลย เหตุที่ต้องตายในครั้งนี้ เพราะมนุษย์ที่เจริญแล้ว ขอให้เขาทั้งสองได้เกิดเป็นคู่กันอีก ให้ความรื่นรมย์ด้วยเสียงดนตรี แต่ดนตรีนั้นจะไม่เกิดขึ้นถ้ามนุษย์ไม่ออกแรง และเมื่อเกิดเสียงขึ้นแล้ว หากจะให้ไพเราะเพราะพริ้งจับใจ จะต้องร่วมมือกันออกแรงอย่างสามัคคี จึงจะดีได้ เป็นการลงโทษมนุษย์ ถ้าอยากฟังของดีไพเราะก็ต้องออกแรง ต้องเหนื่อยให้สาสม ปรากฏว่าที่ที่สองพี่น้องถูกฝังไว้นั้น กลายเป็นต้นกอไผ่ใหญ่ มีลักษณะเป็นปล้องยาวและตรง เมื่อยังอ่อนมีสีเขียว เช่นเดียวกับไม้ไผ่ทั่วไป แต่เมื่อแก่เข้าจึงกลายเป็นลายงดงามเหมือนผ้าโสร่ง เช่นเดียวกับผ้าโสร่งสีน้ำตาลที่ได้รับพระราชทานเป็นครั้งแรก เป็นไม้ไผ่ที่มีความแปลกมาก ผู้พบเห็นจึงเล่าต่อๆมาจนพระราชาทรงทราบ จึงเสด็จไปยังชายป่า ทอดพระเนตรเห็นไม้ไผ่ลายงามมาก จึงรับสั่งให้ทหารขุดหน่อเข้าไปปลูกในพระราชวัง แต่ก็ไม่งดงาม จึงมีรับสั่งให้ตัดไม้ไผ่งามนั้นมาสองลำ เพื่อตั้งไว้ให้ทอดพระเนตรในที่ประทับ ตกกลางคืนหลังยามสาม ได้เสด็จเข้าบรรทม เกิดพระสุบินนิมิตว่า ทรงสดับเสียงเพลงไพเราะมาจากไผ่สองลำนั้น เสียงเพลงก็ยังอยู่ จึงเอื้อมพระหัตถ์สัมผัสไม้ไผ่นั้น เสียงก็หายไปในบันดล รุ่งเช้าจึงโปรดให้หาช่างมาทำดนตรี มาเข้าเฝ้ารับพระราชทานไม้ไผ่สองลำนั้นไปประดิษฐ์เป็นเครื่องดนตรี ซึ่งช่างก็ทำเป็นกระบอกไม้สองกระบอกตั้งเคียงคู่กัน เมื่อใช้มือแกว่งก็เกิดเสียงดนตรีที่ไพเราะขึ้น เพื่อเป็นการรำลึกถึงสองพี่น้องที่เขาเคียงคู่กันร้องเพลง ดังนั้นชาววังทั้งหลายต่างก็ลงบรรเลงเพลงด้วยเครื่องดนตรีนี้ถวายพระราชาอยู่เป็นนิจ ถ้าเป็นมโหรีหญิงจะต้องเหนื่อยมากในการฝึกซ้อมกับกระบอกนี้ เพราะถ้าไม่ฝึกไกว่กระบอกไม้ก็จะไม่ไพเราะ เสียงก็จะขาดหาย จะบรรเลงแต่ละครั้งจะต้องมีคนครบเสมอ ถ้าเป็นหญิงล้วนด้วยแล้ว มักจะมีการฝึกซ้อมนานกว่าผู้ชาย แต่ถ้าต้องการให้พระราชาโปรดปราน ก็ต้องฝืนใจหัดจนกว่าเพลงนั้นจะไพเราะ ดนตรีกระบอกไม้ไผ่จึงถือกำเนิดขึ้น เรียกว่า อังกะลุง จนถึงทุกวันนี้